เห็ดกอครับ งามๆ ครับผม ได้เห็ดกอหมู่หนึ่งครับ นี่หมู่เดียวแล้วครับผม อันนี้ก็ดอก โอ้ เห็ดหยังครับพี่น้อง โอ้ เห็ดกอ เห็ดกอครับผม กอแดง
นี่บ่
อ๋อ โถ่ กำลังกันนี่เนาะ
หัว ขึงหัวอีกก็
เออ มา เก็บเลยเฮา อื้อหือ เก็บครับพี่น้องครับ ใส่คุครับ เออ สุดยอดครับผม หาอยู่หากินครับพี่น้องครับ โอ้ แต่ว่าอีหยังวะ หมดบ่เนาะ นั่น มาพออีกหนึ่ง เออ สุดยอดครับ บ่ปาดตีนนะบ่จังหวะน่ะ
เอ๊ะ ปาดบ้านเอา
โอ้ย
มันบ่เป็น
เออ นี่หมู่หนึ่งครับ นี่สามดอก มีแต่ดอกงามๆ ครับพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดเลยครับผม หมู่หนึ่งครับนี่ เป็นยังไงครับ นี่ สามดอก กำลังเลยนี่ ป๊าดโถ เก่งเลย กำลังพ่นดินครับผม พ่นดอกหนึ่ง โอเค ใส่คุเลยครับ กำลังพ่นจากดินเลย กำลังพ่นจากดินขึ้นใหม่ๆ ครับผม โอ้ ปาดตีนมาจักหน่อยนะ โอเค เสียงจรวด อื้อหือ อีข้างในนี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ
เคลียร์
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้องผูกโต๊ะก่อน
ข้างในดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ดอกนี้งามเลยครับผม
จะเห็นเห็นดู
เอา ใส่กะคุงามครับผม กำลังออกจากดินใหม่ๆ แม่นเบิดเลยครับนี่ แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่ คุณครับ อีกสองดอก สามดอก ข้างในผมก็มีอีกครับพี่น้องครับ เอา เก็บตัวนี้ก่อน นี่ดอกหนึ่ง โอ้ บ่เห็นนะ กำลังเลย นี่ดอกหนึ่ง ดีลอง เก็บ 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 โอ้ย สุดยอดดีๆ ครับพี่น้องครับ หมู่เดียวครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งครับ หมู่หนึ่งนี่ แต่อยู่จุ่มเดียวแล้วครับนี่ อ้อมดอนอยู่ โอ้ย ดอกนี้งามครับพี่น้องครับ เดี๋ยว เอาเก็บใส่กระคุก่อน ได้ครับผม ดอกกอแดงแห้งงามครับ ดอกแข็งๆ เลย โอ้ย แจ๋ว แจ๋วเลย เอาใส่คุเลย สุดยอดครับผม นี่พี่น้องครับ เอาอยู่หม่องเดียวนี่ครับผม บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ นี่ครับพี่น้องครับ อ๋อ ถูกวะ วะ งามๆ เลย โอ้ พุ่น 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 วะ วะ
นี่ นี่
กำลังขึ้นน้ำมีวะ
นี่ นี่
นี่
เห็นบ่
นี่ โอ้ย ดีทอง สองดอกเลย เอา ค่อยๆ เดี๋ยวเก็บไปทีละอันครับพี่น้องครับ ไป รอลุ้นรอหยังไปนำกันครับ ความมัน จวดครับผม จวด โอ้ย จังใดเนาะ พี่อยู่ทางพี่สอง เอา เก็บมาเลย ขออนุญาตเก็บซะก่อนครับพี่น้อง เด็ดตีนจักหน่อยเนี่ย เออ เอา ค่อยๆ
หาเกาหอเนี่ย
ฮะ
หาเกาหอเนาะ ใบไม้พวกนี้เนาะ
พี่น้องเบิ่งครับผม ตอนซ่อนบ่ครับ เฮ้ย เห็ด นี่แหละครับผม หาอยู่หากิน อ่ะ เอา โอ้ สุดยอด สุดยอด เอาเลย เด็ดขาดออกจักหน่อยนะ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย งามๆ เลยครับผม สามดอกครับพี่น้องครับ งามๆ เลย จุ่มๆ โอ้ สี่ดอก ห้าดอกน้อยๆ ครับ นี่เลย สุดยอด อ๋อ โถ โอ้ เด็ดตีนออกเนี่ย มันเป็นเสื้อพี่นาเนี่ย เอ้ย กำลัง เฮ้ เฮ้ โอ้ เฮ้ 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 อ๋อ โถ เอา เฮ้ย ครับพี่น้องครับ งามๆ เลย โอ้ สุดยอดเลยครับดอกนี้ อุ้ย โอ้ ดอกแข็งขนาดเลยพี่น้องเลย พี่ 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 พี่เลย พี่เลย พี่ พี่ นี่เห็ดกัว ใส่กับคู่เอกเข้ากันครับพี่น้องครับ เออ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี่ โอ้ มันงอลงว่ะ เพื่อนเลย นี่ สองดอกงามๆ ได้ ได้ เจ้าภาพ เจ้าภาพ ไป ไป
อุ้ย นะ ยังกินนะ
คนแล้วมาเหยียบ
ก็มันนี้เอาให้มันเกิด
เก็บเอา เอาจิ้มเลย เอามีดจิ้มเอา
ควายเนาะ
โอ้ นี่ครับผม วิธีการจิ้มเห็ด ตัดขานำจักหน่อย เอาเชื้อไว้เกิดปีหน้านำ เออ โอเค แจ๋ว อ่ะ ม่วนๆ ครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาหาเห็ดครับผม ผู้มีเวียกก็เฮ็ดเวียกไปครับผม ซุมหมู่ผมบ่มีเวียกครับ หากินครับพี่น้องครับ พี่น้องมาชมผลงานครับผม ออกจากป่าเรียบร้อยครับผม นี่เลยครับผม เห็ดกอครับ งามๆ ครับผม ได้เห็ดกอหมู่หนึ่งครับ นี่หมู่เดียวแล้วครับผม อันนี้ก็ดอกใหญ่เนี่ยครับ ดอกบาน ดอกเฒ่า สุดยอดครับพี่น้องครับ